สวัสดีครับวันนี้วันที่1เมษาแล้วก็พฤษภา1พฤษภาครับ66มาพบกับ FORD Fiesta นะฮะ ถ้าใครติดตามเพจผม นะฮะเฟซผมหรือว่า TikTok ผมหรือว่า ก็จะรู้ว่าผม ไม่ใจร้ายผมคือ 3,600 3,800 3,000 กว่าบาท อันนี้แล้วแต่ลูกค้าดอกเบี้ยนะ 3,400 3,500 3,600 บางทีลูกค้าแบบ ติดแท็กหรืออะไรโดนดอกเบี้ย 3,800 ยังไงก็ 3,000 กว่าบาทครับ FORD Fiesta ปี 2013 เลยนะ ผมขายราคาแบบเดิมเลย 169,000 บาท 169,000 บาท FORD Fiesta 5 ประตูปี 2013 1.5 S นะฮะ 1.5 S S ดูยังไงพวงมาลัยปรับ พวงมาลัยมี memory ปรับ พวงมาลัยปรับวิทยุได้ นะครับไหนๆก็มาแล้วดูภายในเลยแอร์เย็นจับไมล์ 90,000 ไม่ได้กอผมนะไม่ได้กอ แต่ว่าผมก็ว่า 90,000 อ่ะเพราะว่าพวงมาลัยนี่เนียนมาก อ๋อเบาเสียงนิดนึง Fiesta ผมชอบมากเลยนะเครื่องเสียงเขาดีมากเสียงแบบ ทุ้มลึกโอ้โหตัวนี้เป็นตัวท็อป Airbag ABS นะครับ Airbag คู่นะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับก็ต้องขยัน present กันหน่อยมองข้างปรับไฟฟ้านะครับซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับไมล์ 96,000 โลแท้สำหรับผมผมไม่ได้กอแต่ผมว่าผมดูสภาพแล้ว เบาะสะอาดขนาดนี้นะ ผมว่าแท้ ผมว่าไมล์แท้ แอร์เย็นเจี๊ยบ Fiesta ส่วนใหญ่ไม่มีชน รถมันสมรรถนะดีมากขับดีมาก ถ้าจะให้ดีต้องเป็นเซ็ตโช้คนะฮะรถ10 ปีต้องไปเซ็ตโช้คกันเอาเอง ฝาโปร่งเดิมมาก ฝาโปร่งเดิมเบ้าโช้คเดิม นะฮะ คานหน้าเดิมแน่นอนเก่าอย่างนี้ เดิมแน่นอน เดิมแน่นอน เครื่องนิ่งมาฟังเสียงเครื่อง เสียงอาจจะดังแก๊กๆหน่อยเพราะว่า iPhone มันชัด จริงๆแล้วไม่ดังเลย ไม่ดังเลย จริงๆแล้วไม่ดังเลยนะฮะ 1.5 ปี 2013 ปี 2013 1.5 S นะฮะ 3,600 บาท 6 ปี 3,600 บาท 6 ปี มองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ 1.5 สีนี้หายากเหมือนกัน เบาะ สวยงามเบาะกำมะหยี่นะฮะกริปสะอาดกริป สะอาดกริปวันนี้ขายได้วันละคันนะแต่มาอีกแล้วมาอีกแล้วเห็นป่ะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เจอผมเลยก็โดนจอง ไม่ได้โดนอะไรโดนจอง นะฮะมาทั้งวันวันนี้ผมไม่ว่างเลยไม่มีเวลาถ่ายวิดีโอไม่มีเวลาถ่ายภาพเลย เบาะก็พับเก็บได้นะฮะพับได้ขนข้าวสารได้ประมาณ8กระสอบนะครับ ตัวนี้ ฮาร์ดแบ็ก5ประตู 1.5S สีแบบ สีคลาสสิก เขาเรียกว่าสีคลาสสิกนะฮะล้อ standard ขอบ15นะครับล้อขอบ15สีคลาสสิกนะฮะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันออกรถจ่าย 3,000 บาทจบ นะครับติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องทักติดแบ็คลิสต์ผมออกไม่ได้นะฮะติดแบ็คลิสต์ผมทำไม่ได้ติดแบ็คลิสต์นะไม่ว่างนะฮะโน่นมาแล้วเห็นป่ะ จะหาว่าคุยลูกค้ามาพอดีนี่มีโอกาส present เลยลูกค้ามาพอดีนะ ลูกค้ามาพอดีมาดูซีวิกเราก็ขายไม่แพงซีวิกเราขายแค่ 190,000 190,000นะปี08นะที่อื่นขาย 250,000แน่นอนเราขายแค่ 190,000นี่คันนี้เราก็ขาย 3,600 3,600 บาทหรือ 190,000ก็ผ่อน 4,000 4,000 กับ 3,600 ต่างกันไหมล่ะ ไม่ต่าง 3,600 บาทกับ 4,000 ไม่ต่างกันเลย นะ 3,600 คอยดอกเบี้ยใครเครดิตดีๆก็จะเหลือ 3,500 3,400 แค่นั้นเองหลักร้อย นะฮะ ติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องทักนะฮะ ติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องทักฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ชอบคันนี้ก็เอาคันหน้าไม่ชอบคันหน้าก็เอาเคอรี่ เคอรี่เหลืออีก4คัน นะฮะ ไม่ชอบคันหน้าก็เอาเคอรี่นี่เอามาดูแล้วมาดูแล้วเห็นว่าอันนี้จะจองได้อีกคันเห็นไหม นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ